ครับ
เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยแล้วก็พัก ตลาดนู้นไกลๆใช่
ตลาดสดอ่ะ อันนี้มานี่บ่อยไหมที่ผัดไทย รับ นี่รับได้กี่เล่มแล้วครับ
สองเล่ม
เล่มหนึ่ง
นานเหมือนกัน กด
อ๋อ
ลง
มันอยู่ที่มีดหรือว่ายังไงครับ
อยู่ที่มีดที่หินขวานจะคม
ไม่ว่ามีดเล็กมีดใหญ่เล่ม20 บาทอ่ะ หรือว่าแล้วแต่มีด
แล้วแต่นี่10 บาท ที่เราสุจริต
นะผมอยู่ข้างในเมื่อกี้
<laughs> นานไม่นานไม่ได้หรอก ขวานจะคมขวานจะบาง อันนี้หินนี่
นะ อันนี้คือคมหรือยังครับ อันนี้
ยัง
อ๋อ
ถ้ามันคมมันจะไม่ได้กดแรง
อืม
ต้องทำข่าวเลยคนทำงานสุจริต
ครับ
หลังคา เป็ดหลังคาไก่เราไก่ได้ ตั้งก็เราจะทำทุกทำไม ก็คล้ายกันแต่ว่าไม่ทุกที่นะ
แต่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ที่มานานหรือยังครับ
ก็2-3 ปีแล้ว
ฮะ
นานแล้ว
อ๋อกี่ปีครับ
ก็หลายปีแล้ว
ปกติจะรับอยู่แถวไหนครับ
อยู่ที่ตลาดเดินเรื่อยๆไม่ได้อยู่
อ๋อ ปกตินี่ตลาดสดที่ตลาดสด หาดใหญ่นี้ใช่ไหมครับ แล้วอันนี้เดินไปตรงไหนมั่งนี่ทุกวันนี้
เดินเรื่อยๆไป ทั่วไปทั่ว
อ๋อ
เหนื่อยแล้วก็พัก
มีลูกค้าประจำไหมครับ
มีมั่งไม่มีมั่ง
กี่บาทครับวันหนึ่งต่อวัน บอกได้ไหมครับ
มันไม่แน่นอน
ครับ
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้
อ๋อแต่เราอันนี้เราเล็บรับมันเล่มเท่าไหร่
เล็กก็10 บาทเล็กใหญ่ก็20
อ๋อแล้วแต่ขนาดมีดใช่ไหมครับ
ใช่ ส่วนมากเรารับ20
มันอยู่ที่ ความรับนานหรือว่าไม่นานด้วยไหมเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยว
ถ้ามีดมันหนาเราก็รับนาน
ครับ ที่เราเอามาด้วยเนี่ยครับ
มีแค่นี้แหละ
มีถัง แล้วก็หินลับมีด
ถัง ใช่
แล้วก็น้ำใช่ไหมครับ
น้ำ
แล้วก็ ผ้า
ผ้า
แล้วก็อะไรอีกสไลด์
กันไล